ท่านนายกก็ไปที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ไปพูดคุยไปเจรจากับนักธุรกิจเพื่อดึงดูดการลงทุนเข้ามาในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะทางผู้ประกอบการภาพยนตร์ที่อเมริกาซึ่งเรียกว่าเป็นระดับโลกนะครับท่านนายกก็ไปเจรจาไปพูดคุยแล้วก็บอกว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมในเรื่องของแคมเปญ Cash Rebate 30% นะครับหลังจากมีการหารือกับเรียกว่าระดับบิ๊กระดับบริษัทเจ้าใหญ่ๆในการถ่ายทำภาพยนตร์เพื่อดึงดูดเพื่อเชิญชวนให้มาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าดูข้อมูลในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยกว่า 450 เรื่องจาก 40 ประเทศนะครับสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยกว่า 190 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 7,000 ล้านบาทนะครับและหากเราเพิ่มมาตรการดึงดูดนี้ก็คาดว่าจะเพิ่มรายได้เข้าประเทศและรวมกับของเดิมที่ได้อยู่แล้วเนี่ยน่าจะร่วมหมื่นล้านบาทเลยนอกจากรายได้แล้วสิ่งที่ได้แน่นอนชัดเจนก็คือองค์ความรู้ที่ทางทีมผู้ประกอบการภาพยนตร์จากสหรัฐซึ่งเรียกว่าเป็นระดับโลกก็จะมาร่วมมา ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการภาพยนตร์ชาวไทยนะครับรวมถึงของดีๆที่สวยๆในเมืองไทยก็จะได้รับการถ่ายทอดการโปรโมทผ่านจากภาพยนตร์ที่มาถ่ายทำนี้แหละเผยแพร่ไปสู่ชาวโลกและทำให้ดึงดูดให้คนประเทศต่างๆอยากมาเที่ยวเมืองไทยมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เม็ดเงิน ไหลลงสู่ระบบต่างๆกระจายไปให้กับพี่น้องประชาชนในสาขาอาชีพต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าเป็นผลบวกนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งท่านนายกก็ไปพูดคุยกับทาง ผู้ประกอบการเกี่ยวกับ บริษัทซึ่งเป็นบริษัทผลิตฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์รายใหญ่ระดับโลกที่อเมริกาซึ่งก็ให้ความสนใจในการลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยรัฐบาลก็มุ่งมั่นที่จะลดขั้นตอนและเพิ่มการส่งเสริมที่เอื้อต่อการลงทุนจากต่างประเทศนะครับเน้นการเติบโตที่ยั่งยืนที่จะทำให้ประชาชนคนไทยได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับซึ่งทางบริษัทฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับทาง WD เนี่ยก็มองประเทศไทยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญและพร้อมร่วมมือกับรัฐบาลและมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยในการยกระดับทักษะแรงงานและพัฒนาบุคลากรนะครับก็เรียกว่าเขาให้ความสนใจให้ความเชื่อมั่นในประเทศไทยของเราและพร้อมที่จะต่อยอดในการลงทุนนะครับซึ่งที่อเมริกาเนี่ยนอกจากท่านนายกไปพบกับนักธุรกิจระดับโลกแล้วก็ไปพบปะกับชุมชนคนไทยที่อเมริกาด้วยนะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศของพี่น้องคนไทยที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้เราคือคนไทยด้วยกันทุกคนรักประเทศไทยและพร้อมที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศไทยของเรา